ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่ ดากกกอกนะคะ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเร่ง นี่แหละข้างหน้านะได้แล้วเนาะเหลือแค่วางเสาแต่ตอนนี้น่ะเสาข้างหน้ามันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคนละอย่างกับไอ้ที่เสาเสาเรามีอยู่เนาะ อ่าเราก็เลยรอรออ่าร้านวัสดุก่อสร้างนะคะจะเอามาส่งตอนบ่ายพี่ตั้มก็เลยว่าเออก่อนที่จะตั้งเสาข้างหน้าเนี่ยพี่ตั้มก็จะไปทำประตูข้างหลังก่อนนะคะวันนี้นะคะ
อันนี้คุณพอลลี่เล่าเรื่องที่จะเอาเสามาเนาะ
โอ้ยขึ้นหลายแถบแบบนี้
คนดังเนาะ
โอ้พี่ขอกันอยู่นี่
คนดังไฟ
ฝากช่องเลย
ค่ะฝากช่อง
ฝากช่องเลยเด้อฝากช่องเลยฝากช่องเลยฝากช่องเลยดีมาก
เด้อพี่น้องเด้อค่ะ แล้วทีนี้เออถ้าอุปกรณ์มาแล้วเราเราทำข้างหน้าเสร็จน่ะ ร้านสแตนเลสเขาจะมาวัดอีกทีในช่วงช่องช่องข้างบนนะนะเราจะเราจะใส่แผ่นแค่สามแผ่นข้างล่าง และข้างบนจะทำสแตนเลสเนาะ แล้วก็จะมีประตูเล็กบานหนึ่งแล้วก็ประตูใหญ่บานหนึ่ง
มีมีประตูเป็นประตูเลื่อนเหรอ
ประตูเลื่อนค่ะ จะเลื่อนมาทางนี้ ประตูใหญ่สี่เมตร
ประตูใหญ่สี่เมตร
ค่ะเลื่อนมาทางนี้แล้วก็มีประตูเล็กออกตรงนี้ คือป้าแตนเขาต้องการอยากมีช่องมอไซค์ออกเนาะช่องเล็กนะ ตอนแรกนะว่าจะมาบานเดียวกัน เล็กกับใหญ่อะแต่ว่ามัน เขาเรียกอะไรอะ โงเฮงหรือว่าเออเออฮวงจุ้ยมันไม่มันไม่ดีเราก็เลยแยกประตูเล็กกับประตูใหญ่ออกจากกันค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพี่พอลลี่มากครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่พอลลี่
ค่ะนี่ก็ รู้คร่าวๆแล้วนะคะ นี่คือหลุมเขาขุดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยปิดไว้เนาะ นี่หลุมปิดไว้เดี๋ยวคนจะตกหลุมก่อนเสาจะมานะคะ ดูรถ เอฟ ซี ก็ท่าทางจะมาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาให้กำลังใจลุงเยอะแยะ รถตู้ก็กลับไปแล้วนะคะ ร้านคุณกี่ก็เสร็จ พอดี รถตู้ก็ กำลังจะกลับไปเนาะเพราะว่า ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เจอกับลุงเนาะ นี่นะคะ ก็จะกลับไปแล้วเนาะ เพราะว่าตั้งใจมาให้กำลังใจลุงแต่ว่า ลุงได้กักตัวอยู่ขนาดมีใบแล้วก็ยังได้กักตัวอยู่เนาะ เพราะว่าหมอเขาให้กักตัวถึงแม้ว่าจะมีใบผ่าน ผ่านการตรวจมาแล้ว ก็ยังได้กักตัวเหมือนเดิม นี่ผู้หญิงคนใส่ชุดแดงนี้เขาก็ตั้งใจมาจริงๆนะคะ มาไกลแล้วก็มาซื้อหมวกด้วยนะคะ
อันนี้ใบละร้อยถูกจัง
มาอุดหนุนคุณป้าเหรอคะ
จ้า
อืม ฝนมันตกเนาะก็ต้องใส่หมวกด้วย จะกลับแล้วบอกคะ บอกคะจะกลับแล้วบอก
จะไปมุกดาหารค่ะ
จะไปมุกดาหารต่อเนาะ
ไปไหน เนี่ยสามสิบบาท ไปไหน มีอยู่ ถ้าขายไปว่า อ่า อาจารย์พี่เนี่ย เขาก็ถึงเอาได้ร้อยห้าสิบอยู่ไม่แพงเลย
ไม่แพงถูกค่ะ
ชวนลูกไอ้น้ำตาลน่ะกัน แล้วถ้าเต่าตรงข้างเนี่ยค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวจะเข้ามุกแล้วแหมโก้ไปกินมุก ใกล้ถึงแล้ว
โอ้ยไกลนะคะ มุกน่ะไกลค่ะ กินก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ไกล
เนี่ยถ่ายรูปให้หนูหน้ารถตู้หน่อย
สวัสดีนะคะ ทั้งแปดท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะต้องไปอ่านคอมเมนต์เนาะ
มองมองออกไหมเดี๋ยวรอดูรอดู อธิบายก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ
ทำเป็นประตูเหล็กเลื่อนประตูเลื่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ประตูเลื่อนจะเลื่อนมาทางนั้น เป็นประตูบานใหญ่เลย
เลื่อนเลื่อนประกบกัน
ไม่เลื่อนมาทางนี้เลย
นี้เลยอ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าจะมีอะไรนะ
มีรางมีราง
เออมีรางเหล็ก มาถึงนี่นะคะ มาถึงอ่ะมันจะเป็นแปด
ไปค่ะ ไปดูเขาก็จะ มาไหว้ขอพรเนาะ นี่สาวป่านก็จะขึ้นไลฟ์อยู่นี่ สวัสดีค่ะ สิไปไสเนาะ
ตั้งแต่นี่แหละค่ะเขาวง
มาแต่เขาวง
ครับขายลอตเตอรี่ครับหกล้านหกล้าน
อ๋อ มาขายลอตเตอรี่เนาะ
ครับผมมาขายมาเอาเอาหกล้านมาให้พระเจ้า
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี มาก็ ช่วยซื้อ
ครับผม ขายลอตเตอรี่ครับ
นี่ เดี๋ยว เอฟ ซี ไหว้แล้วเดี๋ยว เอฟ ซี ได้ตัวดีๆ เอฟ ซี ก็ไปซื้อ ก็จะมี เอฟ ซี มาขอ ขอพรจากองค์ปู่เนาะ ที่ปักธูปก็น้ำเต็มเลยเนาะ เขาจะไหว้ปู่แล้วก็จะไปไหว้แม่โสระพีเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์เด้อ วันนี้ท่าทางแม่ดาจะลืมแว่นอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ ดา กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ